ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านพบกับ Night Kid Gamer วันนี้เราจะมารีวิวของประดิษฐ์เองนะของใช้ประดิษฐ์เองนะรีวิวนะเนี่ยเป็นพัดลมสำหรับระบายความร้อนโทรศัพท์หรือเป็นตัวระบายความร้อนของนี่นะกล่อง Wi-Fi นะก็มาลองกันเลยตัดแรกเรามาลองที่โทรศัพท์ก่อนเลยนะเนี่ยโทรศัพท์กำลังระบายความร้อนอยู่นะยกก่อนแป๊บนึงโอเคซูมนะไม่โฟกัสอีกเว้ยทำไมไม่โฟกัสวะเนี่ยเนอะอุณหภูมิที่ได้นะ <coughs> อุณหภูมิที่ได้มันเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกอก่อนแล้วกันกอช่วงไอ้นี่ก่อนเร่งเวลาจัดไปตอนนี้ก็จะตัดไปครึ่งต้นหนึ่งนะตัดมาตอนนี้ถึงเวลาจับแล้วว่ามันจะร้อนอยู่เปล่าปิดก่อนนะปิดปิดก่อนนะปิดก่อนโอเคดับแล้วนะดับแล้วนะจับนะตอนนี้มันอุ่นๆแล้วนะมันอุ่นๆแล้วนะนะมันอุ่นๆแล้วก็มาดูโทรศัพท์กันบ้างนะเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบหก สี่สิบเก้า สี่สิบ สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่โฟกัสวะ โอเคโฟกัสแล้วนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็เนี่ยน่าจะลดแล้วนะ มันไม่ร้อนแล้ว แบตก็เหลือ ตอนนี้แบตก็ลดช้ามากเลยนะ ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทีเวลา ทุกที่เวลาแบตลดมันจะลดฟุบ ฟุบไปเลย ก็ ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวก็จบ คลิปไปเพียงเท่านี้ ก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมสปอนเซอร์นะ สปอนเซอร์ของเราก็คือคุณเนี่ย คุณคือสปอนเซอร์ของเราในการ donate นะ ก็เบอร์ผมจะทิ้งไว้ เอออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเบอร์ donate ผมจะแปะไว้หน้า หน้าวิดีโอที่กำลังถ่ายเนี่ยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย